ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ เอฟ ซี ที่ติดตามเบิดสุขุทุกคน มื้อนี้มาพ้อกันอยู่โรงเรียนพี่น้อง มาพร้อมกับเสียงแมงจักจั่น มื้อนี้ก็บ่ได้ใส่ชุดครูแหละทุกคน เพราะว่ายังบ่ได้บรรจุ ยังบ่ได้ชุดงามๆคือเพิ่น ยังเป็นครูอั่นอาสา ยังบ่ยังบ่ทันได้บรรจุเข้าเป็นอันรัฐกร ก็ได้ใส่ชุดฟรีสไตล์มา <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ก็ใส่เสื้อบ่มีคอแหน่ ใส่เสื้อคอมนตามฟรีสไตล์
ສະບາຍດີ
อืม อันนี้นักเรียนมสาม นางนางแป้งบ่ มา เดี๋ยวเรามาเบิ่งร้านร้านค้าข้างๆโรงเรียนมีอยู่สองร้าน
บ่แม่น
กอกเลยกอกมาเลย
โอ้เห็นว่าอะไรกัน
สิบ่หกบ่ ถุงเท่าใดนี่แม่ค้า
อันตี้อันตี้เลือด
ถุงละสองพันกีบ
เห็นตอนคือว่าว่าตอนคือลบแล้วชูให้ใจก็อันเปิดกล้องไป
อันนี้ข้าวผัด
ไปเลยจอย
แนวละสามบาทเนาะสองพันประมาณสามบาท
โอ้ยดอย
ห่านหน่อย
เงินต่างกัน
คือสองห่านเลยพี่น้อง
พวกพวกไอ้มันถึงน้ำมันก็งามขึ้นเลย
สบายดีอาจารย์ <laughs> อาจารย์ใหญ่ประจำโรงเรียน
ปีใหม่กับอันปีใหม่ลาวสงกรานต์
เป็นเจอได้บ่พี่น้อง เป็นทั้งหมอพรแล้วก็เป็นทั้งอาจารย์พร้อม two in one ผู้เดียว <laughs> งานแต่งงานผูกแขนต่างๆ นี่ เราก็ไปอะนะไปสูตรควันเลย เป็นได้เบิดสองอย่าง ความสามารถหลาย หายากแล้วเนาะซุมื้อนี้เนาะผู้ที่ว่าเป็นหมอพรน่ะรุ่นน้องหรือว่ารุ่นลูกรุ่นหลานสืบทอดนี่บ่ค่อยมีแล้ว
ไปทิมยูทูบนั่นอยู่แล้วนี่
อยากอยากเฮ็ด YouTube นำแหละ
เออ
จักหน่อยเจ้าสิดังนะ
<laughs>
มีขนมมีหยังพี่น้องเอ้ยร้านขายอยู่ตัวหน้าโรงเรียน ช่วงนี้เป็นช่วงอันพักผ่อนทุกคน
ไปอเมริกาเพื่อน
พักพักกลางชั่วโมง เด็กน้อยก็สิออกมาหลินบางคนก็หลินกีฬาบางคนก็หลินโทรศัพท์ <laughs> เพราะว่าซุมื้อนี้มันมีโทรศัพท์แล้วบ่คืออันสมัยแต่ก่อน เดี๋ยวสิพาทุกคนกลับไปเบิ่งอยู่ในห้องเรียนนำกันทุกคนมื้อนี้สอนห้องมหนึ่งสอนห้องมหนึ่งโรงเรียนก็หากะสร้างใหม่ๆนี่ สอนวิชาภูมิภูมิศาสตร์ ภูมิศาสตร์เนาะเรียกว่า Geography ศิลเบิ่งศิลปะของน้องๆมหนึ่ง
กูบ่ได้เอาว่าอัน
ท้าวสงกรานต์บ่อุ้ยปลาก็ลอยอยู่ในเรือน
โอ้มีคนมังกรอันนั้นมังกรเนี่ยอาจารย์
ผู้ใดที่ว่าเคยผ่านจุดนี้มาก็คือสิเข้าใจดีเด้อทุกคน นี่นางจักจั่นเนาะอันนี้ปลาได้หมักแปดหมักแปดนางหมกละไม
อู้เอียงนะอาจารย์นะ
อันนี้หมักเจ็ด ฮะ
อันนี้นะเอียง
อาจารย์ว่างามสุดอะได้ส่ำนี้นะตอนสมัยอาจารย์อาจารย์บ่ได้แต้มงามปานนี้เดะโอ้อันนี้ อันนี้จอมภูกับกกไม้อันนี้ มันก็เป็นศิลปะอันของน้องๆเขาเขาเจ้าเฮ็ดนั่นนี่ รูปหยังนี่นะแต่รูปธรรมศาสตร์เนาะพวกน้องคือสิมักธรรมศาสตร์อีหลี
ตะกี้นะ
ปาดโธ่แต้มเรือนนี่อาจารย์แบบเป็นคนมีความฝันในแต้มเรือนนี่นะฝันอยากปลูกเรือนปลูกซานเด้ก็เลยก็เลยแต้มเรือนเบิ่งบรรยากาศตอนสอนทุกคนนี่แหละพี่น้องผู้อั่นอุปถัมภ์ในการสร้างโรงเรียนก็สิมีอันนะนี่ป้ายติดอยู่นี่เนาะเพราะว่าโรงเรียนหาก็สร้างใหม่ๆเพิ่นเป็นผู้อุปถัมภ์หลักแหละมีอั่นหกสิบสองล้านกีบแล้วก็สิบล้าน เป็นผู้อั่นช่วยสร้างโรงเรียนเพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้ก็หาก็สร้างได้สองปี <laughs> หลักอายเด้เด็กน้อยก็ห้องมสองอันนี้ก็สิเป็นอั่นชั้นมหนึ่งเนาะชั้นมหนึ่งแล้วก็มสองมสามมีมีแต่สามชั้นเนาะปีหน้าก็สิมีมสี่มาแต่ว่าปีนี้ก็อิงตามนักเรียนบ๊ายบายเท่านี้ <laughs> หลักอายกล้องเราบ่เคยเห็นถ่ายคลิปเขา นางป๊อปปี้นางใหม่มันเป็นโรงเรียนหากะสร้างใหม่พี่น้องยังบ่ทันได้สาปซ้ำนี่ <laughs> ยังบ่ทันได้สาปโรงเรียนซ้ำเพราะว่ามันเป็นอันอ่างบเป็นงบของอันผู้ที่ว่าเพิ่นอั่นสนับสนุนบ่บ่บ่แม่นงบรัฐจะเป็นงบของประชาชนแหน่แล้วก็ผู้ที่ว่าเพิ่นใจบุญช่วยสร้างโรงเรียน แต่เขาเจ้าก็พยายามหางบเพื่อว่าสิสร้างให้มันสมบูรณ์อยู่ แต่ก็รอไปเรื่อยๆแหละพี่น้องมันอะนะได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่ว่าเรื่องน้ำใช้ห้องน้ำอิหยังก็มีครบเบิดเนาะมีอันนี้แท็งก์น้ำแท็งก์น้ำแล้วก็มีห้องน้ำและเพิ่นก็ให้งบมาเป็นอันนะเป็นสสเนาะหรือว่าเป็นอันสมาชิกสภาแห่งชาติอยู่ประจำอันแขวงสะหวันนะเขตเพิ่นก็ให้งบมาอยู่ในการอันสร้างเพิ่นสิสร้างอันนี้กำแพง เป็นรั้วซะบ่แม่นกำแพงดอก <laughs> มีเดินอันต้อเนาะเดินบานแล้วก็สิเป็นอันน่ะเดินที่ว่าเขาเจ้าอันเตะบาน มันก็กว้างอยู่พี่น้องโรงเรียนนะแต่ว่ายังอันปกคลุมด้วยป่าเพราะว่าเพิ่นหากะเบิกป่าแต่กี้ก็เป็นป่าแบบคือทางด้านหลังนั่นแหละพี่น้องนี่ส่วนว่าทางด้านนี้ก็สิเป็นปราสาทปราสาทของเขตบ้านนาดูนาจานรวมกันอยู่นี่ถือว่าเขตนี้มีปราสาทแต่ว่าบ้านเราน่ะบ่มีปราสาทมันก็ห่างกันอยู่ประมาณสองกิโลกว่าๆนั่นแหละกับบ้านเราโรงเรียนแห่งนี้ก็เป็นโรงเรียนสร้างนำกันสามหมู่บ้านก็สร้างเพื่อให้เด็กน้อยในสามหมู่บ้านนี่มีหม้องเรียนคือว่าบ่ได้เที่ยวโรงเรียนไกลก็แม่นประมาณสองกิโลกิโลปลายนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วจั่งได้เข้าถึงการศึกษาที่ว่าง่ายคือสมัยเรียนสมัยเราเรียนนี่เที่ยวอยู่ประมาณหกกิโลเจ็ดกิโลพู้นแหละพี่น้องแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าบ่ไกลปานใดอยู่ในบ้านเจ้าของเพิ่นตั้งระหว่างกลางเลยของสามหมู่บ้านส่วนอันนี้ก็สิเป็นห้องการทุกคนเป็นห้องเฮ็ดเวียกของครูห้องการก็สิมีกระดานเนาะแล้วก็สิมีอันนี้เป็นตารางการเรียน ตารางเรียน ตารางสอนนี่เนาะห้องการก็สิมีประมาณนี้สิประมาณนี้เนาะมีแต่ปึ้มอันน่ะแบบเรียนแล้วก็สิเป็นอันน่ะมีโต๊ะมีตั่งเนาะยังอันบ่มีคอมพิวเตอร์บ่มีปรินเตอร์เนาะแบบว่าสอนอยู่นี่เรียนอยู่นี่นะต้องได้เขียนเอาอย่างเดียว <laughs> ยังบ่มีอันนั้นเพราะว่าโรงเรียนก็ยังสร้างบ่แล้วพี่น้องก็เลยอะนะแต่ใช้งบทั้งหลายนี่นะไปสร้างโรงเรียนก่อนเนาะบ่ทันได้ซื้อคอมพิวเตอร์แล้วก็ซื้อพวกปรินเตอร์พวกอิหยังถ้าผู้ใดมีอันอุปกรณ์เก่าๆที่ว่าบ่ได้ใช้แล้วก็เอามาบริจาคเอามาทำบุญได้เด้อพี่น้องของที่ว่าบ่ได้ใช้แล้วที่ว่ามันเบิดประโยชน์อันสำหรับอันสำหรับพี่น้องแล้วเนาะแต่ว่าที่ว่ามันยังสามารถใช้ประโยชน์ในโรงเรียนได้ก็บริจาคมาได้พี่น้องทำบุญได้เพื่ออันส่งเสริมการศึกษาของอันน้องๆนักเรียนในสามหมู่บ้านนี่มีบ้านนาดูนาจานแล้วก็บ้านอุดมไซบ้านเราเองนี่อันนี้ก็สิเป็นปึ้มปึ้มแบบเรียนวิชาที่ว่าเราสอนนะทุกคนเราสอนภูมิศาสตร์ภูมิศาสตร์ปีที่สามเดี๋ยวสิเปิดให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> อันนี้ก็สิเป็นรูปอีพ่อ อีพ่อเป็นพ่อบ้าน ไปมอบอันของขวัญให้เด็กน้อย ตอนที่ว่าเด็กน้อยเขาเจ้าอันแสดงศิลปะอยู่ในงานบุญ คือตอนนี้น้องๆอยู่ในโรงเรียนนี่เพิ่นก็กำลังซ้อมอันแสดงศิลปะทุกคนสิได้ไปแสดงอยู่ในงานบุญบ้านเราอยู่ในอันวันที่ยี่สิบเมษาเนาะหลังจากอันสงกรานต์ได้ประมาณห้าหกมื้อนี่แหละก็สิมีบุญผ้าป่าเด้อพี่น้องอยู่บ้านเราผู้ใดอยากมาหลิ้นมาเที่ยวก็มาได้พี่น้องอยู่วัดปานาอุดมไซเราเป็นผ้าป่ามาแต่ทางฝั่งไทยพู้นแหละมีอันหลวงพ่อเพิ่นสิเอาอันผ้าป่ามาอีกรอบหนึ่งเนาะเป็นอันผ้าป่าลาวไทยครั้งที่สองของบ้านเรา <laughs> หลังจากปีแล้วนี่ก็บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าปีนี้ก็น่าสิจัดใหญ่กว่าเก่า เป็นผ้าป่าอันมาแต่ทางฝั่งไทยพู้นแหละเพิ่นก็มาช่วยอันสร้างอะนะศาลาหลังที่ว่ากำลังสร้างนี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตู้น้อยเราเองทุกคนเราซื้อมามอบให้โรงเรียน เพราะว่าน้องๆเขาบ่มีอุปกรณ์ในการซ้อมศิลปะ อันนี้หน่วยละพันกว่าบาท <laughs> เป็นการประกอบส่วนชิ้นแรก แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเพื่อให้น้องๆเขาเจ้ามีอันน่ะอุปกรณ์ในการอั่นซ้อมศิลปะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย คุณหลีกับกองเกี่ยวไปหาโรงงานเลย มันไม่ได้เกี่ยวเลยว่ะมันเห็น
บ่ต้องละอายดอกฮ้อนแรงอีหลีพี่น้องมื้อนี้นะเลิกโรงเรียนแล้วไปเดินทางกลับกัน <laughs> ฮ้อนแบบว่าอ้าวเลยแบบอยู่ในโรงเรียนนี่นะจะคือฝนสิตกนี่ แต่ว่ามื้อวานนี่ตกแรงอยู่แต่ว่าไปตกอยู่เซโนพู้นบ้านเราน่ะบ่ตกซ้ำพอแต่เงียบๆมื้อเช้านี่ก็สี่ห้าเมตรตั้งแต่ดึกๆพู้นแหละ มีอันน่ะเณรนำมีเณรนำสององค์อยู่โรงเรียน กลับมาแต่สอนนักเรียนแล้วทุกคนมาฮอดเรือนแล้ว ตอนนี้ก็อันสำหรับเฮาเนี่ยแม่นสอนนักเรียนเนี่ยมีอยู่สี่มื้อทุกคน พักมื้อเดียวคือมื้อวันพุธเนาะเพราะว่าอันอยู่ในช่วงอันมัธยมนี่สิบ่คือประถมก็สิแบ่งอันชั่วโมงกันสอนเป็นวิชาเป็นวิชาไผวิชาลาวแต่ว่าเฮาถือกันวันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันพฤหัสวันศุกร์พักมื้อเดียววันพุธแต่ว่าส่วนหลายน่ะชั่วโมงสอนเฮาน่ะจะมีแต่ช่วงยามมื้อเช้ายามมื้อแลงมันบ่ได้สอนก็พอได้มีเวลาไปถ่ายคลิปพี่น้องหาพอได้มีเวลาไปถ่ายคลิปหาเงินเนาะเพราะว่ารายได้หลักเฮาน่ะก็แม่นรายได้จาก YouTube ที่ว่าเราใช้จ่ายในครอบครัวเดี๋ยวนี้ก็ก็ยังว่าถือว่าโชคดีเลยทุกคนยังพอมีรายได้ทางอื่นนำแต่ว่าครูอาสาผู้อื่นผู้ที่ว่าเพิ่นบ่มีเงินเดือนหรือว่าบ่มีรายได้เลยนี่ก็บ่อึดแต่ว่าคันสิเว้าแล้วนะเว้าเรื่องการศึกษาอยู่บ้านเราตอนนี้นะก็มันก็บ่คือแต่ก่อนแหละพี่น้องหลายคนก็แบบบ่หาวบ่กระตือรือร้นเนาะคือเด็กน้อยสมัยก่อนสมัยรุ่นเราซะส่วนตอนนั้นน่ะเห็นอันเอื้อยอ้ายหรือว่าเห็นอันรุ่นพ่อรุ่นแม่แบบเพิ่นได้เป็นครูเป็นอาจารย์มีเงินเดือนมีชุดงามๆใส่ได้ขี่รถไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคุมื้อคุมื้อเว้าง่ายๆก็ภาษาบ้านเราเอิ้นว่าได้เป็นเจ้าเป็นนายได้เป็นพนักงานรัฐก็ถือว่ามีหน้ามีตามีเกียรติศักดิ์ศรีในสังคมเนาะแต่ว่าเด็กน้อยซุมื้อนี้นะสมัยนี้นะอันนี้เราบ่ได้เหมารวมเด้อทุกคนแต่ว่าตามที่เราเห็นนะก็แนวคิดมันก็สิบ่คือเก่าแล้วเขาเจ้าก็คิดแต่ว่าอาชีพแต่ละอาชีพนะเป็นหยังก็ได้เบิดขอแต่ว่ามีเงินเพราะว่าทุกอาชีพนะจุดประสงค์เดียวกันก็คือเงินเงินเท่านั้นที่จะขับเคลื่อนได้ <laughs> เขาเจ้าก็เลยแบบบ่ห้าวบ่หันปานใดในการเรียนนะหลายคนก็เรียนจบมเจ็ดหรือว่าเรียนจบแล้วบ่ไปเรียนต่ออยู่มหาลัยเนาะเพราะว่าอยู่ในมหาลัยเนี่ยก็ใช้อันเวลาอยู่สี่ปีก็เลยเฮ็ดให้อันเวลาที่ว่าสี่ปีนะที่ว่าเราใช้ไปอยู่ในมหาลัยนั้นเราอั่นเปลืองเวลาไปซื่อๆเขาเจ้าว่าเขาเจ้าก็เลยอันน่ะเลือกที่จะบ่ไปเรียนเนาะเพราะว่าเห็นรุ่นอ้ายรุ่นเอื้อยคือรุ่นเรานี่แหละเรียนจบมาก็ยังบ่ได้เงินเดือนอยู่ยังบ่ได้บรรจุอยู่แต่ว่าได้เฮ็ดเวียกอยู่แต่ว่ายังบ่ได้เงินเดือนอยู่แล้วเขาเจ้าเห็นแบบนี้แล้วเขาเจ้ารู้สึกท้อก็เลยเฮ็ดให้รุ่นต่อๆต่อๆมานี่นะเราบ่ปรากฏเห็นอันนักศึกษาอยู่ในอันมหาลัยน่ะคึกคื้นหรือว่าหลายคือรุ่นเราเนาะทั้งที่ว่าคนหรือว่าวัยรุ่นนี่นะหลายขึ้นนับมื้อเนาะแต่ว่าแปลกใจว่าอยู่มหาลัยนี่คนนี่น้อยลงนับมื้ออันนี้เราไปเห็นด้วยตาเราเองทุกคนแล้วก็เห็นนั่นเห็นอยู่ในอันบ่อนที่ว่าเพิ่นสอบเข้ามหาลัยนะสอบเข้าไปเรียนต่อนะมีจำนวนคนน่ะน้อยน้อยลงเนาะเราเข้าไปอ่านเบิ่งในอัน Facebook เนาะ Facebook มหาลัยน่ะน้อยแฮงเลยพี่น้องต่างกับรุ่นเราหลายรุ่นเราเนี่ยโอ้แบบคึกคื้นเลยอยู่มหาลัยเนี่ยคนเป็นวันเป็นวันแต่ว่ารุ่นซุมื้อนี้นะหลายคนก็เกิดปรากฏการณ์ย่อท้อหรือว่าท้อแบบบ่มีกระจิตกระใจอยากเรียนต่อเนาะเพราะว่าเห็นน่ะนะรุ่นเอื้อยรุ่นอ้ายเนาะที่ว่าเรียนจบมาก็บ่มีเงินเดือนหรือว่าบ่ได้รับเงินเดือนก็เฮ็ดให้หลายคนน่ะบ่อยากเรียนต่อ และก็ที่สำคัญก็ผู้ที่ว่าเรียนต่อหรือว่าผู้ที่ว่าเรียนจบมาแล้วก็ที่ว่าประประกอบอาชีพไปเฮ็ดเวียกอันเป็นครูสอนบ่หรือว่าไปเฮ็ดเวียกอิหยังต่างๆนำอันรัฐหรือว่าเฮ็ดนำเอกชนเฮ็ดนำหยังก็แล้วแต่เนาะก็บางคนก็ได้เงินเดือนแหน่บางคนก็บ่ได้เงินเดือนแหน่อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเว้าเรื่องเงินเฟ้อนำเงินน่ะมันอันเฟ้อแรงแล้วบัดนี้เงินเดือนผัดยังอยู่ระดับเก่าหั้นนะบัดเราเทียบใส่อัตราแลกเปลี่ยนกับเงินต่างประเทศมันผัดได้น้อยก็เฮ็ดให้หลายคนก็เกิดแนวคิดอยากไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศหรือว่าไปทำงานอยู่ทางฝั่งไทยหรือว่าไปต่างประเทศไปเกาหลีญี่ปุ่นอิหยังต่างๆเนาะแล้วแต่ช่องทางไผมันแหละบางคนก็เลือกที่จะประกอบอาชีพเองก็เฮ็ดให้คนที่ว่าอยากไปเรียนต่อนี่นะน้อยลงนับมื้อทุกคนโดยเฉพาะแม่นสาขาเกี่ยวกับครูคือสาขาที่เราเรียนนี่แหละคนเรียนน้อยลงเนาะแต่ว่าแนวโน้มในอนาคตนี่บ่มีไผตอบได้ว่าการที่ว่าคนไปเรียนน้อยนี่นะผู้ที่ว่าเรียนจบมานี่สิเป็นโอกาสดีบ่หรือว่าสิเป็นจั่งใดก็ยังบ่มีผู้ใดตอบได้ทุกคนต้อง <laughs> รอลุ้นเบิ่งนำกันนอกจากที่ว่าเราสิใช้เวลาอั่นสี่ปีแล้วก็ยังได้เบิดเงินเบิดคำเนาะบางคนก็พ่อแม่ขายงัวขายควายขายนาก็มีแหละพี่น้องบางคนก็ให้ลูกเรียนเพื่อความฝันของลูกเพื่อความหวังของพ่อแม่เนาะเพราะว่าบางคนก็ได้ลูกผู้เดียวหรือว่าได้ลูกสองคนผู้หนึ่งตั้งใจส่งไปเรียนเพื่อว่าจบมาสิได้เป็นเจ้าเป็นนายเป็นผู้ที่ว่าเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ <laughs> แต่ว่าจบออกมาแล้วมันบ่เป็นคือคิดก็หลายคนแต่ว่าแต่แต่ถ้าถามสำหรับเราว่าการเรียนต่อนี่ดีบ่เราตอบว่าดีทุกคนถึงว่าเราสิบ่ได้บรรจุเข้าเป็นอันพนักงานหรือว่าเราสิบ่ได้เงินเดือนเนาะแต่ว่าความรู้ที่ว่าเราเรียนมาน่ะมันก็บ่ได้ไปไสทุกคนมันก็เข้ามาในตัวเราแล้วก็อยู่ในหัวเรานี่แหละขอแต่ว่าเราอั่นประยุกต์ใช้ความรู้ที่ว่าเราเรียนมาน่ะให้เป็นประโยชน์กับเราเองหรือว่าครอบครัวมันก็สามารถสร้างอ่าอาชีพหรือว่าสร้างอันเงินได้คือเก่าอ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เว้ายาวเว้ายืดแล้วเราก็สิได้ขอตัวอั่นปิดคลิปไปก่อนพี่น้องผู้ใดข้องใจหรือว่าคำเว้าคำจาอันใดเราเว้าบ่ถูกต้องก็คอมเมนต์มาแนะนำได้เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนเด้อพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย <laughs>